ปีหกหนึ่งนี่รั้วบ้านเอามือเข้ามาในรั้วเพื่อเปิดโอ่งแล้วทำเสียงดังเอาวุ้งกี่มากดกล้องวงจรปิด
กลางคืนเปิดไฟอย่างเงี้ยคือตีหนึ่งเนี่ยหันไฟมาทางบ้านแล้วเปิดปุ๊บปั๊บแล้วไฟเปลี่ยนทุกวันนะคะ
มันยังมีเรื่องที่ว่าเขามายืนฉี่ตามรั้วบ้าน
ใช่ค่ะอันนั้นคือบ้านเขาแต่กลิ่นมาบ้านเราเลี้ยงนกพิราบให้อาหารนกเปิดพัดลมใหญ่ๆอะค่ะ
ไอ้ขี้นกมันกระจายออกมา
ดิฉันก็เปิดบทสวดศพให้ฟัง
อ๋อ
ฮะคุณเปิดอย่างนี้คือเขาหนีเข้าบ้านเลย
ก็หนีเข้าบ้าน
อยู่ไม่เป็นสุขเลยเหรอฮะ
ยากมากเลยค่ะ
เพื่อนบ้านคนนี้เขาเป็นอดีตนายตำรวจเหรอฮะ
เขาพูดว่าอย่างนั้น
คุณไม่มีปัญหาอะไรกับเขา
ปีหกหนึ่งคุณแม่ก็อยู่คนเดียวเนาะแล้วตอนนั้นบ้านยังไม่ต่อเติมนี่รั้วบ้านเอามือเข้ามาในรั้วเพื่อเปิดโอ่งแล้วทำเสียงดัง
โอ่งอยู่ในบ้านคุณ
บ้านเรา
เอามือล้วงเข้าไปเปิดฝาโอ่งแล้วก็งับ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 อย่างนี้
ใช่ค่ะ
นี่คือครั้งแรกเลย
ใช่ค่ะมีอีกค่ะเอาวุ้งกี่มากดกล้องวงจรปิด
อุ้ยตายเดินอย่างนี้ถือบุ้งกีอย่างนี้ไอ้ที่ที่ที่เห็นไหม
อ๋อที่โกยขยะ
ที่โกยขยะเสร็จปุ๊บเอาที่โกยขยะเนี่ยมาเขี่ยละเนี่ยเขาทำเพื่ออะไร
ไม่ทราบแล้วก็หลังจากนั้นก็แบบพอเราเดินออกนอกบ้านปุ๊บนอกรั้วก็เดี๋ยวจะมีเคาะกระป๋องเดี๋ยวก็จะมีส่งเสียงดังอะไรเงี้ยแกล้งทำให้แม่ไม่กล้าเดินออกมานอกรั้วบ้านเลยผู้หญิงเนาะแล้วก็กลัวตั้งแต่ตอนนั้นอ่ะก็ไปแจ้งความก็
ครับ
เราเคยถามเขาไหมว่าถามจริงๆเหอะคือคุณพี่
อืม
มาทำแบบนี้ในบ้านเราทำไม
ก็ไม่กล้าคุยนะพี่
ทำไมอ่ะเขาดุมากขนาดนั้นเลยเหรอ
ก็บอกมีปืนอ่ะ
อุ้ยตายเขาบอกใคร
บอกไปทั่วละค่ะ
เขาบอกกับทุกคนว่าเขาเป็นตำรวจ
มีมีอีกไหม
ก็เรื่อยๆอ่ะเช่นพอแม่ลงจากรถเขาบอกว่าเดี๋ยวก็แก่เดี๋ยวก็ตายแล้ววันนั้นก็เลยแบบมันก็มีอารมณ์เนาะเราก็โกรธเนาะก็เลยว่ากลับไปบอกพูดอะไรก็เงียบก็หนีเข้าบ้านดิฉันก็เปิดบทสวดศพให้ฟัง
อารมณ์
อ๋อ
ฮะ
แล้วพี่หญิงก็เปิดหันลำโพงไปบ้านเขาเหรอครับหรือว่าไงครับ
ใช่ถามเลยในซอยอ่ะถ้าได้ยินเสียงไม่ต้องกลัวดิฉันก็จะว่าจะมีเสียงสวดศพนะ
อ๋อคุณจะไปบอกทุกคนเอาไว้ก่อน
ตะโกนเลย
แล้วคุณก็เปิดเลย
ก็หนีเข้าบ้านแล้วก็จะอาการกำเริบวันไหน
กำเริบวันโกนนะที่จะแบบพยายามยั่วยุให้เราอะโกรธกลางคืนเปิดไฟอย่างเงี้ยคือบางคืนคือทุกคนหลับแล้วอะค่ะตีหนึ่งเนี่ยหันไฟมาทางบ้านแล้วเปิดปุ๊บปั๊บแล้วไฟเปลี่ยนทุกวันนะคะ
ฮะ
เฮ้ย
เปลี่ยนจังหวะไฟเปลี่ยนไฟขึ้นลงเปลี่ยนด้านข้างเปลี่ยนเป็นไฟดิสโก้เทคเปลี่ยนตลอดเวลาค่ะรู้สึกว่าไม่อยากกลับบ้านนะคะว่าวันนี้จะเจออะไรวันนี้จะเจออะไรกับคนนี้
นี่บ้านคุณอยู่นี่นะ
ใช่ค่ะ
บ้านตำรวจอยู่นี่ไฟนี่ส่องไปทางไหน
เขาส่องมาเขาส่องมาที่
เขาส่งมาที่ห้องนอนดิฉันเลยค่ะแต่ทุกวันที่เวลากลับบ้านจากการทำงานอ่ะมันเห็นตั้งแต่สี่โมงเย็นบางวันสี่โมงถึงห้าโมงเย็นเนี่ยเขาเริ่มเปิดแล้ว
ไอ้ไฟแวบแวบแวบเมื่อกี้เนี้ยเขาเปิดกี่ทุกคืนไหม
แบบแบบนี้ทุกคืนเป็นเวลาหนึ่งปีกับสามเดือนกันนะคะ
แกอยู่กับใครอ่ะลุงคนเนี้ย
อยู่คนเดียว
ตกลงคุณไปแจ้งความไหมตกลงได้แจ้งไหม
แจ้งปีนี้เดือนกุมภาพันธ์ค่ะ
ไปแจ้งแล้ว
ใช่ค่ะ
พอหลังจากแจ้งเป็นยังไง
หลังจากแจ้งเขาหยุดลงบางส่วนแต่แอบเปิดบางวัน
ไปคุณไปแจ้งแล้วตำรวจว่ายังไง
พอไปแจ้งตำรวจเขาก็บอกว่าจริงๆแล้วเหตุการณ์นี้มันเป็นลหุโทษก็คืออาจจะว่ากล่าวตักเตือน
เห็นบอกนอกเหนือจากเรื่องนี้มันยังมีเรื่องที่ว่าเขามายืนฉี่ตามรั้วบ้าน
ใช่ค่ะอันนั้นคือบ้านเขา แต่กลิ่นมาบ้านเราเวลา
ฉี่ริมรั้ว
ใช่ค่ะพอแจ้งความไปแล้วเนี่ยเขาเปลี่ยนจุดฉี่จากตรงรั้วตรงนั้นที่ในในเนี้ยค่ะแล้วมองกล้อง
คือมองไปที่คุณใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ต้องบ้านคุณนะอันนี้ริมรั้วพอข้ามรั้วไอ้ไอ้ไอ้นั่นออกมาปุ๊บเนี่ยก็จะเป็นที่จอดรถใช่
อืม
ใช่ค่ะ
ไหมเป็นที่กลับรถแล้วก็จะเป็นบ้านคุณแล้วมันเกิดอะไรขึ้นถึงมายืนฉี่แบบนี้
ที่ เออมันมีสองกรณีที่นิติโทรไปหาภรรยาเขาอะค่ะ
ตรงไหนมี
อืม
แล้วภรรยาเขาบอกเขาเป็นเบาหวาน
เขาคอยเล่าให้ฟังว่าบอกว่าก็มาดูเองอ่ะหมายถึงภรรยาเขาบอก
เหมือนเราอะไปไปส่องสามีเขา
เราอ่ะไปดูไปส่องสามีเขาเอง
อ๋อ
อ๋อ
ไปถามภรรยาบอกว่าทำไมถึงมายืนฉี่แบบนี้ภรรยาบอกว่าอ๋อก็เขาเป็นเบาหวานไงถ
เพื่อนบ้านก็คงจะ เพื่อนูบ้านก็
กไหม
แล้วก็มาดูเอง
ใช่ค่ะ
อ่าเขาเป็นเบาหวานไงบอกแล้วคุณไปดูเขาทำไมล่ะหลังจากที่เขาทำแบบนี้เราก็ทำอะไรเขาไม่ได้เพราะมันคือบ้านเขาแล้วก็ฉี่ในรั้วบ้านเขาแต่กลิ่นเนี่ยสิ
บ้านเขา
ใช่ไหม
อืม
กลิ่นมันเค็มข้ามมาบ้านเรา
ช่วงเวลาฝนตกที่ไม่หนักอะค่ะก็จะได้กลิ่นแรงกลิ่นมันแรงจริงๆค่ะใช่เราก็จะต้องฉีดตลอดแต่แต่จริงๆแล้วจะฉีดไม่ฉีดเราต้องฉีดทุกวันอยู่แล้วอะค่ะเรื่องฉี่เนี่ยก็น้อยลงละเพราะว่าเขาเอาสแลนมามาปิดด้านหลังเขาละมันไม่ได้อยู่จุดนี้แล้วค่ะตอนนี้มันย้ายไปอยู่จุดหนึ่งแล้วค่ะ
เขาเปลี่ยนจากจุดฉี่จุดนี้ไปอีกจุดหนึ่ง
อืม
ใช่ค่ะ
ทำไมเขาต้องฉี่ข้างนอกบ้าน
ให้อาหารต้นไม้หรือเปล่าเพราะเขาชอบแจกมะม่วงให้เพื่อนบ้านนะคะ
อ๋อแจกมะม่วงให้เพื่อนบ้าน
แต่หนูไม่รับไง
รับไม่ได้สิก็เยี่ยวนะ
ตอนนั้นยังไม่รู้เพราะเขาอะเดินเอามาให้อยู่เอามะม่วงมาให้แต่อย่าไปฟังอีผู้หญิงคนนี้นะแต่หนูก็เลยบอกว่าอ๋อคงไม่ได้รับอะค่ะเพราะถ้ารับมะม่วงสามใบของคุณน่ะแล้วฉันต้องมาเกรงใจนิสัยพฤติกรรมคุณน่ะฉันขอไม่รับฉันขอซื้อกินเองแล้วเอากลับไปด้วยนะคะถ้าไม่เอากลับฉันจะทิ้ง
คุณพูดกับเขาอย่างนี้เลยเหรอ
อุ้ย
ใช่ค่ะแล้วก็การฉีดน้ำ
ที่คุณอึดอัดหัวใจเนี่ย
ฉีดน้ำ
ฉีดน้ำคือแต่ก่อนอะมาฉีดถึงกำแพงทุกวันนี้ก็ฉีดกำแพงเวลาที่เราอยู่หรือไม่อยู่
นั่นแหละบ้านเขาแล้วก็จะเป็นที่จอดรถแบบนี้เห็นไหมที่คั่นไว้เป็นที่กลับรถที่จอดรถอย่างเงี้ยรถนั้นรถใครฮะ
รถเขาที่จอดตายเอาไว้เลยค่ะไม่ค่อยเอาออก
แล้วก็เนี่ยรถน้ำแบบนี้
ใช่
ข้ามมาแล้วก็ไปถึงบ้านคุณนั่นนะ
ใช่ค่ะ
เขาก็ฉีดบ้านทำเป็นไปรดน้ำต้นไม้ตรงข้ามใช่ไหมตรงข้ามนั่นน่ะคืออีกบ้านหนึ่งชื่อบ้านคุณวิ
อ่า
บ้านน้ำ
ครับ
บ้านบ้านหญิงจะตรงข้ามกับคุณเอ
อ่า
ครับ
เขาก็ฉีดเพื่อจะไล่น้ำหรือขี้นกเนี่ยมาทางท่อบ้านเรา
อืม
อ่าอันนั้นก็ต้องเปิดเปิดเพลงมาติกาให้ฟังเหมือนกันบทมาติกา
คุณก็เปิดเพลงสวดสด
ถึงจะระงับ ใช่ค่ะ
ทำไมเขาฟังแล้วเขาจะเงียบเหรอ
เขาก็หนีเข้าบ้านนะ
อ่าคุณเปิดสิ
หาปุ๊บเจอเลย
อ่ะแก้วฟังนะ ดูสิเปิดยังไง
กุศลธรรมมา
อ๋อไหนไหนมายัง อ๋อ แก้วอ่ะ เปิดงี้
เขาจะหนีเข้าบ้านค่ะแล้วก็ไปด่าเราในบ้าน โดยเฉพาะวันโกนกับวันวันพระ
คุณเปิดอย่างนี้คือเขาหนีเข้าบ้านเลย
สักพักหนีเข้าบ้าน
แล้วไอ้เรื่องนกนี่มันมายังไง
เรื่องมันเกิดตั้งแต่ปีห้าสามห้าสี่ก่อนจะย้ายมาอยู่ที่นี่
ทำ
นี่บ้านใครนี่
บ้านเขาค่ะ
นี่บ้านเขานะ
แต่เขามีตะข่ายกั้นเห็นไหมคะ
เออ นี่นะเขาเขาแล้วเขาข้าวเปลือกหรือเขาเป็นอะไรอาหารอะไร
ข้าวสวยเลยอะไรครับ
เป็นข้าวสวยกับข้าว
อ๋อข้าวสวย
เป็นหม้อๆเป็นหม้อๆ
เปลือกค่ะ
เป็นหม้อๆเลยแล้วเขาโยนในบ้านเขาหรือยังไง
เขาโรยในบ้านเขาเพราะว่านกจะอยู่บ้านเอ๋ตรงหลังคาบ้านเอ๋เพื่อที่จะกระโจนลงมากินบ้านเขาเนี่ย
อ๋
อ๋
ค่ะ
อ
อ
มีหลายคลิปนะคะกำลังโปรยแล้วก็ตอนนี้พอเริ่มจับอย่างเงี้ยเขาอยู่ในหน้าต่างเดี๋ยวโยนสองวิแล้วก็ปิดหน้าต่าง
แล้วไอ้เรื่องนกพิราบคุณทำยังไงคุณไปแจ้งนิติไปแจ้งอะไรยังไงไหม
เออแจ้งที่ไหนครับ
แจ้งนิติครับ
อ่าเริ่มต้นนิติก่อน
นิติก็จะบอกว่าครับเดี๋ยวจะดำเนินการให้ครับเราก็จะนัดวันเขาไปหาเทศบาลนะคะพอไปเทศบาลแล้วเนี่ยเขารับเรื่องไว้แล้วก็ก็คือเหมือนว่ากล่าวตักเตือนค่ะ
แล้วคุณลุงเขาว่าไงครับ เขาก็ฟังอยู่ช่วงหนึ่ง
เขาก็แค่เหมือนพูดแล้วก็ฟังอะเนาะแล้วก็เหตุการณ์ก็ยังเหมือนเดิมไม่มีวันหยุดเทศกาลใดๆทั้งสิ้นทุกวันนี้คือบอกได้เลยทุกวันไม่มีวันหยุดจนกระทั่งเมื่อสองเดือนที่แล้วเทศบาลเข้ามาเอาก้อนเหมือนไฟป่าที่กลิ่นมันจะแรงๆอะค่ะ
อืม
เอามาให้เราคนละสามก้อน
อืม
แต่นกก็ยังเท่านี้ที่ตามรูปอันนี้ถ่ายเมื่อวัน
นกก็ไม่กลัว
เนี่ยถ่ายเมื่อวันอาทิตย์อะค่ะที่รูปเมื่อกี้นี้คือวันอาทิตย์ที่ผ่านมา
โอ้โหตายแล้ว
แล้วก็ไม่ได้มีอะไรเกิดขึ้น
มันเป็นโรคได้ได้เยอะมากเลยนะ
ใช่ใช่อันนี้คือปัญหาหลักเลยที่ว่า จะตัดสินใจขายบ้านดีไหม
แล้วมันมีกรณีของเจาะยางคืออะไร
อ่าเจาะยางก็คือจะโดนทั้งหมดจริงๆอ่ะหนูหนูไม่หนูว่าเหมือนเวลาใครมาบอกหนูเนี่ยเอาบอกเอ๋เนี่ยเอ๋จะบอกเฮ้ยคิดไปเองเปล่าก็คือไปรั่วจากที่อื่นมาแล้วมาซึมบ้านฉันหรือเปล่าไม่
ทำไมมาจอดหน้าบ้านคุณเหรอ
จอดด้านข้างค่ะ
ตรงที่เมื่อกี้
ตรง
ที่จอด
ฉีดน้
ที่เมื่อกี้ว่างอะค่ะ
ที่จอดรถอะครับ
ำที่เป็นที่เป็นสีเหลือง
ที่จอดรถต่อจากรถเขา
ใช่เพราะ
อ่า
ไอ้สี
เพื่อน
อ่า
เหลืองนี่มาจอดต่อจากรถของเขา
ใช่
ใช่
อ่าเสร็จปุ๊บเป็นยังไงฮะ
ค่ะใช่ ทุกคน
ที่มาจอด
จะยาง จะยางแบนหมดทุกคนที่มาหาเอ๋จะโดนหมด
นี่ด้วย
คุณก็ไปหาเขา
ด้วยด้วยใช่ครับ
ใช่ค่ะ
ไปจอดรถตรงนั้นไอ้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 เหลืองๆนั่นน่ะเขาไปจอดปุ๊บ เดินกลับออกมาอีกทีคุณจอดนานไหม
ของผมจอดอยู่ตรงตรงถังขยะฮะ
ถังขยะนะ
เดี๋ยวอันนี้เป็นมอไซค์อันนี้มอไซค์ด้วยครับ
คือเขาไปจอดตรงนั้นอย่างนั้นแหละพอออกมาปุ๊บ
ใช่ยางแบนไปเลยครับ
ยางแบนเลย
เราก็บอก
ตอนแรกก็ไม่ได้คิดอะไรว่าเออสงสัยว่าเออยางมันรั่วแหละ
เราก็บอกคิดเออ แล้วพี่คนนี้เขาเขาชอบมากลางคืน ก็ยางแบนเหมือนกัน
อืม
อือหือ
แล้วพี่อีกคนนึงโดนไปสองครั้ง
อ่าฮะ
ที่ไม่ได้มาวันนี้เพราะแรกเขาคิดว่าจะจัดพรุ่งนี้เขาจะมาด้วยแล้วก็ผู้รับเหมา ก็โดน
กระโดด
แล้วทีนี้เขาเอาอะไรมาเจาะ
อ๋อตะปูเรือ
ตะปูเรือใบ
เรือใบ
ใบ
ปูเรือใบ
เรือใบ
เพราะจริง
เอามาโรยไว้เหรอ
ใช่เพราะจริงๆอ่ะ
หนึ่งอัน
เอ๋อ่ะไม่เคยคิดเรื่องพวกนี้จนกระทั่งวันที่เราเริ่มรวมตัวกันอ่ะลุงข้างบ้านเขานี่แหละ
ล้อหลัง คุณอู๊ด
มาบอกเอ๋
ลุงอู๊ด
ว่าหนูเอ้ย ลุงจะบอกนะ เพื่อนหนูที่เนี่ยผมก็เห็นเขาโยน ให้ เพื่อนหนู
เหยียบ
แต่ผมก็ ไม่ได้พูดอะไรตอนนั้น
มันถึงโยนให้เหยียบถูกไหม
ใช่ค่ะ
ของคุณแม่โดนอะไรจ๊ะ
โดนแกด่านะคะเพราะว่ามีป้าคนหนึ่งที่เป็นเพื่อนนะเป็นเพื่อนกันแกโพสต์ลงไปในไลน์หมู่บ้านเรื่องส่วนตัวแล้วก็กรรมการหมู่บ้านเตือนว่าคุณยายคุณยายเป็นเพื่อนกับคุณป้าไปเตือนคุณป้าด้วยนะบอกว่าป้าลบซะนะมันผิดกฎ
จ้ะ คือหมายความว่ามันมีไลน์กลุ่มหมู่บ้านอยู่
ใช่ค่ะ
ถูกไหมฮะแล้วทางคุณแม่เนี่ยมีเพื่อนคนหนึ่งซึ่งอยู่ในกลุ่มไลน์นั้นด้วย
ใช่ค่ะ
เพื่อนคนนั้นเนี่ยไปลงอะไรที่มันไม่ถูกไม่ควร
ใช่ค่ะ
นะฮะไปผมมีผลกระทบกับคนอื่นเขา
ใช่ค่ะ
ทางทางฝั่งนิติก็เลยบอกทางคุณแม่บอกคุณแม่ไปเตือนเพื่อนคุณแม่คนนี้หน่อยที่มาลงเนี่ยให้เขาลบออกไปนะมันไม่ดี
ใช่
คุณแม่ก็เลยไปพิมพ์เตือน
ใช่ค่ะ
พิมพ์เตือนในในในกลุ่มไลน์ไหม
ไปส่วนตัวค่ะ
ส่วนตัวนะจ๊ะอ่ะไปบอกว่าไงจ๊ะ
ค่ะ ไปบอกว่าให้ลบออกเสีย
เออ
เสร็จแล้วก็อยู่สักสองวันได้นะวันนั้นน่ะตอนเช้ายายก็เดินไปหาเพื่อนคนนี้อีกไปเอาไลน์ให้ดูว่าที่ไปสมัครไปเรียนทำขนมอ่ะมันเต็มแล้วเข้าไม่ได้จริงๆ
อืม
อืม
และเดินไปถึงแล้วก็ไปเห็นลุงคนนี้ยืนอยู่กับยายคนนี้แกก็หันไปถามป้าคนนั้นนะว่าคนนี้ใช่ไหมที่สั่งให้ลบลบไลน์อ่ะ
อ่า
บอกว่าใช่แกก็มาชี้หน้าเลยมึงมาเสือกอะไรเรื่องของเพื่อนโทรศัพท์คนอื่นมึงมีสิทธิ์อะไรมาห้าม
ก็คือลุงตำรวจคนนี้เหรอ
ใช่ค่ะ
ซึ่งไม่ได้เกี่ยวข้องอะไรกับเรื่องนี้เลยแค่ไปถามเพื่อนของเราเองว่าคนนี้ใช่ไหมที่บอกให้ลบ
ใช่ ใช่ ใช่
แล้วก็เดินมาด่าเราเลย
ใช่ค่ะเจ้าของโทรศัพท์บอกว่าพี่นะไม่ได้ไม่ได้ลงเองลุงคนนี้เป็นคนพิมพ์ลงไป
อ๋อแต่เอาเครื่องป้าคนนี้
อืม
ใช่
อ๋อที่แท้คือลุงคนนี้เป็นคนพิมพ์
ค่ะ ใช่ค่ะ
อ๋อ
แล้วก็บอกว่าโทรศัพท์ของป้าน่ะใครจะมาลงป้าก็ต้องดูก่อนที่ว่าเขาลงอะไรแล้วทีนี้แกก็ชี้หน้าด่าเนี่ยมึงเสือกอะไรกับของของเพื่อนเรื่องของเพื่อนมึงมีสิทธิ์อะไรมาห้ามไม่เคารพเอากันใหญ่เลยยายบอกว่าอ๋อไปเตือนเพื่อนค่ะด้วยความหวังดีเพราะว่าป้าคนนี้เป็นเพื่อนกัน
อืม
ครับ
เอาใหญ่เลยค่ะมึงก็ดูแลเรื่องของมึงให้ดีมึงก็อย่ามายุ่งอะไรสารพัดทีนี้ก็หยาบคายมากเลยค่ะ
ด่าด่าแม่เหรอ
ใช่ค่ะ
แล้วแม่ทำไงจ๊ะ
ก็ขึ้นเสียงบ้างดิ
แม่บอกว่าไงจ๊ะ
บอกว่าที่มายุ่งน่ะเพราะว่าเป็นเพื่อนกันหวังดีต่อเพื่อนอย่าให้เพื่อนโดนถีบออกจากไลน์ไม่ได้มีเจตนาอะไร
เออ ก็เลยเตือนให้ฟังฉันก็เตือนของฉันดีๆ
ใช่ค่ะ ใช่
เออ
ถึงแกว่า มันมีด้วยเหรอที่ผิดกฎอ่ะ
เออ
ฉันเป็นตำรวจนะฉันไม่ฉันไม่เคยรู้เรื่องนี้เลยเดี๋ยวจะกลับไปถามลูกพี่ซึ่งเป็นเป็นตำรวจเคยเป็นลูกพี่เขาอะ
อุ้ยตาย อืม อืม
อืม
ดูที่ว่ามันผิดจริงไหมเรื่องนี้ยายบอกว่าอาจจะไม่ผิดกฎหมายแต่มันผิดกฎ
อืมอืม
อืม
เดี๋ยวว่าไปถามดูสิ แล้วทีนี้ก็ขึ้นเสียงกันใหญ่ละค่ะยายก็ไม่ยอมเหมือนกัน
เออ
อืม
แล้วทีนี้ก็พวกกรรมการหมู่บ้านกับเพื่อนบ้านอีกคนเรียกมือยายยายไปเพราะก็ดูหน้าแกจ้องจ้องจ้องจะเอาเรื่องยายแล้ว
ตำรวจคนนั้นนะนะ
ใช่ค่ะ
เขาจะเอาเรื่องแล้ว
ทำท่าจะไม่ดีแล้วแหละแล้วพอหลังจากนั้นมาเวลาแกขับรถมอเตอร์ไซค์ผ่านแกก็จะหัน ทุกวันนี้แกก็ยังหันไปจ้องอย่างนี้เลย บางทียายเดินออกกำลังกายในหมู่บ้าน
จ้องเราอะนะ
ใช่ ๆเขาจะชอบจ้อง
ใช่ค่ะ จ้องด้วยสายตาไม่ดีอ่ะ
อืม
ยายก็รู้สึกไม่ปลอดภัยนะ
เอามาฟังเสียงบ้านลุงอู๊ดนะ
เขาบอกว่าเขาจะเคยเอาปืนมายิงผม ท้ายิงครับ มีเรื่องนก รบกวน เรื่องเรื่องรดน้ำต้นไม้ ฉีดน้ำต้นไม้ ฉีดเสื้อผ้าครับพวกผมแจ้งความนะครับ แต่ก็เรื่องเงียบไปครับ
เรามีเสียงไหมเอาเราเปิดเสียงของของฝั่งลุงเข้ามาบ้าง อ่ะฝั่งลุงฝั่งลุงตำรวจเลย
เรื่องนี้มันเก้าปีแล้ว
อ่าฮะอ่าฮะ
ก็เป็นทอมนะแล้วมันตีหน้าเศร้าแล้วความเท็จแล้วก็หาเพื่อนบ้านมาเธอดูฉันอยู่อย่างสันโดษเนี่ยเมียบอกว่าอย่าไปทะเลาะกับเขาเพราะว่าเดี๋ยวของรับเงินเกษียณแต่ตอนนี้เมียเกษียณแล้ว เขากำลังหาทนายมาเล่นงานมาเนี่ยโอ้โหเก้าปีแล้วเธอเธอไปสอนอบางกรวยเลยนะ
เก้าปี เก้าปีนี่คือกับบ้านบ้านนี้หลังเดียวเลย
อีทอมคนเดียวกับแม่มันอ่ะเธอไอเนี่ยมันมันโดนยุแม่งก็ปั่นหาพวกไปเรื่อย
ข้างๆกัน
อ่ะคุณว่าไงอ่ะเขามองอย่างเงี้ย
อืมพี่หญิงว่าไง
ก็เรามีหลักฐานใบแจ้งความแค่นั้นเอง
แล้วก็มีคลิปทุกอย่าง
แล้วก็มีคลิปการกระทำ
ครับ
ค่ะ เป็นหลักฐาน
คืออย่างนี้ต้องทำยังไงก่อนแก้วอันเนี้ย
งาน
คือแน่นอนว่าเราแจ้งความของเรา แจ้งความตามที่เราถูกกระทบสิทธิ์
เออ
เขาทำอะไรเราเราแจ้งเรื่องนั้นนี่คือเรื่อง
แต่คือแจ้งไปแล้วก็เงียบ
อ่า
เราก็ต้องไปตาม
โอเคค่ะ
ที่สภ.บางกรวย
หรือว่าที่บางกรวยหรือว่าที่ไปที่บางไปบางค่ะที่สถานีตำรวจ
บางกรวย มันต้องแยกกันครับเรื่องนกนี่น่าจะเป็นเทศบาล
บางกรวย
อ่าที่เทศบาล
อ่า
เรื่องความสะอาดเป็นเรื่องพรบสาธารณสุขพรบความสะอาดมันต้องเป็นเทศบาล
ค่ะ
นะครับต้องให้เทศบาลแต่ไอ้เรื่องนิติบุคคลเราก็ต้องไปจี้เขาด้วยครับ เพื่อให้นิติบุคคลไปเรื่องที่จอดรถจอดรถแช่ ที่ของหลวงที่ของที่ส่วนกลางมันจับจองกันไม่ได้ครับ
อืม
อืม
และในเรื่องของพรบความสะอาดพรบสาธารณสุขเนี่ยก็ต้องให้นิติบุคคลเป็นโจทก์เพื่อจะไปแจ้งกับเทศบาลร่วมกับลูกบ้านด้วยครับ ตรงนี้มันเป็นความผิด ชัดเจนมีโทษจำคุกสามเดือนนะปรับ สองหมื่นห้าพัน บาทปรับไม่ปรับไม่เกินมันมันก็เป็นโทษทั้งจำทั้งปรับ
เคย
นายกเทศมนตรีใช่ไหม
ใคร
เคยค่ะ
สวัสดีครับท่านครับท่านท่านนายกครับคืออย่างนี้ครับคือมันมีประเด็นที่ตอนนี้ชาวบ้านที่หมู่บ้านแห่งหนึ่งเนี่ยเขามาร้องนะฮะว่ามีอดีตตำรวจนายหนึ่งเนี่ยอยู่ในบ้าน อยู่ในหมู่บ้านแล้วก็เหมือนกับไปก่อความเดือดร้อนให้เขานะครับอย่างเช่นเลี้ยงนกให้นกพิราบมากินอยู่ดีเดินผ่าน
ไฟ
<coughs> นะฮะเอามือล้วงไปในบ้านเขาไปเคาะตุ่มเคาะโอ่งให้เขาเสียงดังให้คนเฒ่าคนแก่ตกใจ
ครับ
นะฮะมีการเอาไฟแบบไฟวิบวับวิบไฟไฟรถหวอฮะมาติดริมกำแพงแล้วก็ฉายเข้าไปในบ้านเขาต่างๆนานาเยอะแยะ
ครับครับ
ไปยืนฉี่ครับ
มากมายเลยฮะ
คุณหนุ่มกรรชัยอย่างงี้ ให้เขาเดินมามาร้องที่เทศบาลเลยคนที่ร้องน่ะนะ
เดินมาเลย
เออเคยไปร้องยังฮะ
เคย
ยังไม่รู้ผมไม่รู้เหมือนกันพวกนี้เคสตรงเนี้ย
เขาเคยไปร้องแล้วฮะ เออ เออตอนนั้นคุณไปร้องที่กับใคร
เออไปร้องเรื่องนกค่ะ
ไปร้องเรื่องนกไปร้องกับใคร
ร้อง
กับกับใครอะกับใครร้องกับใคร
กับ กับเจ้าหน้าที่ของเทศบาลนะคะ
บอกชื่อไปเลยครับชื่ออะไรครับ
เออ
ไปยื่นเอกสารแล้วก็จำชื่อไม่ได้แต่ว่ามีเจ้าหน้าที่มาอยู่แต่ก็ไม่ได้จบไปนะคะเรื่องปัญหา
อืม
อ่า
เออ
ค่ะ
ครับคืออย่างนี้คุณคุณขอขอฟังคุณอามาอีกเที่ยวได้ไหม
มาอีกเที่ยวได้ไหม
ได้ค่ะ
เออมามาโอเคพรุ่งนี้มานะ
อ่าพรุ่งนี้ให้ไปเลย
ค่ะ
นะนะเดี๋ยวได้คุยกันทีรายละเอียดว่าจะเอาไง
อะไรนะ แต่ทีนี้ประเด็นของทางฝั่งของตัวท่านนายกเองเนี่ย
ครับ
จัดการเรื่องเรื่องที่จะทำได้เนี่ยทำอะไรได้บ้างครับในมุมของของ
ก็ต้องลงไปคุยกับเขาเขาจะเชื่อแค่ไหนแค่นั้นเองไม่เสร็จไปก็ต้องไปร้องอำเภอปศุสัตว์อำเภอ
อืม อืม
ก็ร้องต่อไปเรื่อยๆบางครั้งไปเจอคนที่พูดไม่รู้เรื่องก็พูดไม่รู้เรื่องเยอะเคสพวกเนี้ย
อืม อืม
แต่จริงๆแล้วนายกมีอำนาจที่จะใช้ตามเรื่องของพรบรักษาความสะอาดอยู่แล้วนะครับปีสามห้าครับ
ถูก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 คุณมามาคุยกันมาคุยกันเรื่องอย่างเงี้ยคุณพูดถูกแต่บางที มันเรื่องเขาบอกเขาเขาบอกเขาไม่ได้โยนเนี้ย คุณมีรูปเลิกไหมอะไรเนี่ยก็มาเอามาดูกันนะ
คือคือด้วยความเคารพนายกครับคือชาวบ้านวันนี้ที่มาออกรายการเนี่ยเขามีคลิปที่ตัวของคู่กรณีเนี่ยเขาโปรยอาหาร
ครับ เอามาเลยเอามาพรุ่งนี้เอามาคุยกันนะบอกเขา แล้วมาคุยกันอีกทีหนึ่ง
ได้ครับ
สวัสดีครับผู้กำกับครับชาวบ้านประชาชนก็ได้รับความเดือดร้อนนะฮะจากทางฝั่งของอดีตนายตำรวจคนหนึ่งซึ่งอยู่ในหมู่บ้านเดียวกัน แล้วก็มีการไปด่าทอให้ของลับนะฮะมีโอ้โหเยอะแยะ
ครับ
เปิดไฟ
มากมายเปิดไฟเข้าไปในบ้าน
ครับ
เลี้ยงนกพิราบ
เลี้ยงนกต่างๆนานาเนี่ย
ยืนฉี่ครับ
อือฮึ
ยืนเขามีการไปแจ้งความดำเนินคดีครับที่บางกรวยตั้งแต่หกกุมภาสิบห้ามิถุนาหกแปดนะฮะอันเนี้ย
ครับ
มีอันหนึ่ง
แล้วก็มีอีกอันหนึ่งก็คือสี่ตุลาแต่ตอนนี้เขาบอกว่าตำรวจที่เขาไปแจ้งเอาไว้ครับก็เหมือนกับเงียบอะครับยังไม่มีอะไรเป็นเป็นรูปธรรมเกิดขึ้นนะครับท่านครับเรื่องนี้เราทำยังไงได้บ้างไหมครับท่าน
ครับ อ๋อ ที่ได้รับแจ้งจากผู้ใต้บัญชามาเนี่ยมามาแจ้งความทั้งหมดสี่ครั้งนะครับแล้วก็ตำรวจได้เข้าไปดำเนินการทุกครั้งแล้วก็ทุกครั้งมีบางครั้งที่เขามาเรียกเรียกมาแล้วเขาก็มา
อืม
พบที่โรงพักแล้วได้มีการพูดคุยเจรจากันว่าไกล่เกลี่ยกันว่ากลับไปจะไม่ทำครั้งนั้นกลับไปเขาก็เขาก็เงียบไปสักพักหนึ่งแต่แล้วเขาก็มีการดำเนินการต่ออีกแล้ว
ทำอีก เราดูแล้วดูทรงแล้วถ้าเกิดว่ามันดูรุนแรงมากอะไรเงี้ยคือเราสามารถดำเนินคดีที่มัน
ส่งให้พนักงานอัยการ
เออ
สั่งฟ้องได้อยู่แล้วนี่ครับท่านผู้กำกับครับ
สั่งฟ้องได้ไหม
ครับคือคดีนี้ส่วนใหญ่เป็นคดีลหุโทษนะครับอัตราโทษปรับไม่เกินหนึ่งพันบาท
อืม
เข้าใจครับแต่ว่าในการการกระทำบางบางข้อหาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นพรบความสะอาดในเรื่องของนกก็ดีเรื่องของการดูหมิ่นซึ่งหน้าที่มีโทษ
ถ้า ครับ
ที่มีโทษจำคุกไม่เกินหนึ่งเดือนก็ดีหรือว่าสร้างความเดือดร้อนรำคาญที่กระทำเป็นนิสัยอย่างเงี้ยครับ ผม
ครับ
ผมอยากให้ท่านผู้กำกับลองสั่งมีคำสั่งทางคดีเพื่อให้พนักงานอัยการดำเนินสั่งฟ้องนะครับเพื่อให้ศาลเนี่ยมีกำหนดนโยบายเงื่อนไขต่างๆได้ครับ
มองไม่เห็น
อ๋อได้ได้ครับแล้วก็ยังไงเดี๋ยวก็ให้มาให้การเพิ่มเติมนิดหนึ่งครับถ้างั้นเดี๋ยวอาจจะต้องเรียกผู้เสียหายมาให้การเพิ่มเติมในส่วนนี้หน่อยครับในส่วนของเจ้าที่ตำรวจเองแล้วก็มีในส่วนของพัฒนาสังคมแล้วก็หน่วยงานอื่นก็เข้าไปร่วมกับตำรวจด้วยนะครับมีเคยเข้าไปกับนิติบุคคลก็ได้เคยเข้าไป พบเขาแล้วปรากฏว่าเขาไม่ออกจากบ้านแล้วก็ให้ทางภรรยาเขาติดต่อเขาเขาก็ไม่ยอมรับสายมันเป็น
อืม
โอ้
ปัญหาในส่วนนี้เหมือนกันครับแต่ในส่วนของการดำเนินการทางคดีเนี่ยตำรวจพร้อมดำเนินการทุกอย่างนะครับ
อืม
อันนี้พูดได้แล้วหนูเครียดมากเลยจริงๆกับเรื่องอันนี้นะ